ดีไซน์คิดทีวี โอ้โห จะทำอะไรคะเนี่ย ฮะ ผมกระเซาะกระเซิงมากโอ้โห ลงได้เหรอกระมังเนี้ย
เนื้อให้ถึงอาชาอูนี่
อ่ะลงเลยลงกระมัง โอ้โห อากาศร้อนนะทุกคนดูดีไซน์ดีไซน์จะอาบน้ำสระผมในกระมังเป็นน้องแอ้เลยนะดูสิ
ไม่นี่กะละมังหนู
ก็กระมังหนูแต่ตั้งแต่เด็กแล้วไงใช่ป่ะเป็นน้องแอ้เลยใช่ป่ะ
ใส่ยังไงเนี่ย
ใส่อย่างนั้นแหละ ทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวมันก็ใหญ่
โอ๊ยหนัก
เอาวางลงสิไม่ต้องยกขึ้นสิ ใช่งั้นแหละ โอ้โห ดูสิกระมังแค่เนี้ย
เฮ้ย
เอ้ยใหญ่แล้วนี่ไงใหญ่แล้วดีไซน์โอ้โห
เดี๋ยวรอให้มันหลุดเอง
ดูสิดูคนสิใหญ่กว่ากระมังอีกแล้วทุกคนดึงได้ยังดึงได้ยังยกขึ้นนี้ได้แล้วลูกใหญ่แล้วเนี่ยอึ๊บอึ๊บยืนขึ้นเอออย่างนั้นแหละอึ๊บอึ๊บได้ไหม <laughs> ไม่หลุดแม่ช่วยมา อย่างนั้นแหละได้ไหม เย้เต็มกระมังเลยโอ้โห สระผมด้วยนะคะ
โอ้ยน้ำเย็นอ่ะ โอ้ย
<laughs> ผีบ้าผีบ้าเอาลูกโป่งไปตบลงไปเอ้ยน้ำพุ่งมาหาแม่ โอ้โหกั้นหายใจได้แล้วเหรอสระผมแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมสระผมเอ้ยใส่แชมพูให้ทั่วเลย เกาด้วยเกาหัวด้วยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหลมแรงมากเร็วรีบอาบลมแรงเร็วหนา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 ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ไม่ได้อาบด้วยไม่ต้องฉีดมาหาแม่
มองไม่เห็น ไม่เอาไม่เอา
อ่ะรับลูกโป่ง หนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองสาม เย้กั้นหายใจอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละกั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้เออพอ มา
ตัวใครตัวมันไม่รู้เดี๋ยวกัน
เอ้ย เออ เอ้ยอุ้ยกลับไปนี่แน่
นี่เด้
นี่แน่
มาโยนใส่หม้อ
โอ้ย
นี่เด้
โอ้ย
นี่เด้
โอ้ย
นี่เด้
มา แม่จะต่อยละ
สองสาม
ส่งมันกลับไป ข้าศึกบุกแล้วข้าศึกบุกแล้ว ข้าศึกบุกแล้ว บุกแล้ว
ตายตายเก็บกันนะ
บุกแล้วโอ้ย
ข้าศึกบุกแล้ว
เตะหน้า เออ